วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งห้อง kru da ทุกคนเลยค่ะพบกับ kru da อีกแล้วนะคะกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยของคณิตศาสตร์แสนสนุกนั่นเองค่ะและในวันนี้ kru da ก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรนะ นักเรียนลองดูสิคะว่าวันนี้ kru da ถืออะไรมาด้วยคะ อ่านะคะวันนี้นะคะที่ kru da ถือนั่นก็คือรูปทรงนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ kru da ก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปทรงต่างๆนะคะว่าจะมีรูปทรงอะไรบ้างที่นักเรียนควรเรียนรู้และควรรู้จักนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ในเรื่องของรูปทรงต่างๆกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะเราไปเรียนรู้ในเรื่องของรูปทรงกันค่ะซึ่งรูปทรงที่นักเรียนควรรู้จักก็จะมีทั้งหมดสามชนิดนะคะนั่นก็คือทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมและทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะต่อไปเราไปดูลักษณะของรูปทรงแต่ละชนิดกันเลยค่ะรูปทรงรูปแรกนะคะนั่นก็คือวงกลมค่ะวงกลมนะคะก็จะมีรูปวงเป็นเส้นโค้งนะคะแล้วก็ไม่มีมุมหรือเหลี่ยมนั่นเองค่ะแล้ววัสดุทรงกลมที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนก็อย่างเช่นดวงอาทิตย์ ลูกบอล ห่วงยางนาฬิกา ล้อรถเป็นต้นค่ะ รูปทรงชนิดต่อไปนะคะนั่นก็คือสี่เหลี่ยมค่ะซึ่งลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะก็จะเป็นเส้นตรงมีสี่มุมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะและวัสดุทรงสี่เหลี่ยมที่อยู่รอบตัวนักเรียนก็ได้แก่อย่างเช่นหน้าต่าง หนังสือ ทีวี ธนบัตร คอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะต่อไปค่ะรูปทรงชนิดต่อไปนั่นก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงมีทั้งหมดสามมุมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะซึ่งวัสดุสามเหลี่ยมที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนได้แก่อย่างเช่นนะคะพิซซ่าแซนด์วิช เค้กหมวกปาร์ตี้กรวยไอติม เป็นต้นค่ะนั่นก็คือรูปทรงชนิดต่างๆนะคะที่นักเรียนควรรู้จักนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปทวนกันอีกครั้งนะคะว่าจะมีรูปทรงอะไรบ้างนะคะรูปทรงรูปแรกนั่นก็คือ วงกลมค่ะ แบบนี้นะคะเราเรียกว่าวงกลมค่ะ รูปทรงชนิดต่อไปค่ะก็คือสี่เหลี่ยมค่ะแบบนี้นะคะเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมค่ะรูปทรงชนิดต่อไปค่ะก็คือสามเหลี่ยมค่ะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะนี่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปทรงไปแล้วนะคะครูดาก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะมาดูรูปภาพแล้วตอบคำถามตามคุณครูด้วยนะคะ รูปภาพต่อไปนี้นะคะรูปใดมีลักษณะเป็นทรงกลมค่ะ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะรูปภาพต่อไปนี้รูปใดมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะรูปภาพต่อไปนี้รูปใดมีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย